กันกับความน่ารักของโลมา ตั้งตัวตรงๆขึ้นมา say hello ทักทาย สวัสดีครับ Interfan Comeback Dolphin at Irrawaddy Dolphin น้องเอก น้องพุทธอนน้องอุ่นจันทร์น้องนก Today we have the baby dolphin. The baby dolphin was born here. ขอดูลูกโลมาหน่อยค่ะ ตัวเล็กๆค่ะ คนนี้ค่ะเนี่ยไอตัวเนี้ยที่เขาบอกมันดื้อเนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยเอาปลาไปแล้วด้วยหนึ่งตัวแล้วด้วยโอ้ โชว์ body โชว์หล่อ และโชว์ตัว Everyone Dolphin Jumping Show เอากระโดด One more ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ มามะ เรามากราบสวัสดีท่านผู้ชมกัน ไม่มีมือหรอก แต่มีครีบสวย เอาครีบประกบกันระหว่างอก แล้วก็กราบสวัสดีกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทูจ้า มารยาทไทย อนุรักษ์ไทย กราบสวัสดีแบบไทยไทย เธอจ๋า ยกหางหน่อยจ้า เฮ้ เฮ้ตาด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 าหางสวยนะคะ hand signal สัญญาณมือ โอ้ขึ้นขึ้นลงลง up up down down up and down up and down เฮ้เฮ้เฮ้อย่างนี้ โอเค เราไปเต้นกันเลยครับลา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 ตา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 ดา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 เฮ้เฮ้เฮ้ตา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 โอ้ยโว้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 น้ำลึก 4 เมตรเศษ น้ำทะเลชายฝั่ง น้ำที่ผ่านการกรองในระบบ sand filter ไม่ใช้สารเคมี เอาตาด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 าโยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยชายหน่อยฮิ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยยำยำยำเอ้ ย เอาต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 าดีดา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  เอาหมุนกันหน่อยค่ะ ถ่ายรูปกับโลมาคิว3ว่างนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน ท่านใดที่นั่งอยู่อยากเล่น soft adventure อยากเล่นฐานผจญภัย ติดต่อได้ที่จุด information นี้นะคะ มา อยากไปใช่ไหม พี่เล็ก ไปกับใครคะ อ๋อ ชวนลูกพี่ไป ฮะ อ๋อ หยอดตังค์ <laughs> ให้ไปเล่นฟรีไป ไปเปล่า <laughs> เอา เฮ้ย ตื่นเต้นนะ เสียวอะ ถ้าเป็นพี่เล็กไปไม่ได้หรอก ขนาดขึ้นสะพานไปจูบกับโลมายังสั่นบับปับปับปับแล้วอะ เฮ้ย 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 เสียวมาก เสียวมากบอกเลย แล้วเราก็จะไปกันต่อครับ ไปเล่นห่วงกันเลยครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัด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  one two three 1 2 3 take up เฮ้ย เฮ้ย up โอ้ ขอบคุณค่ะ ตีดีดีดี ตีดีดีดี ป่ะ ไปลอดห่วงกัน Everyone dolphin dolphin jump to the show. He will go stand down in the first messenger pool and jump up. ดิ่งตัวลงไป หายใจลึกๆ แล้วก็โดด แฮ่ ไหวไหมเนี่ย ไอ้หนู ไหวเปล่าลูก เฮ้ย ไหวเปล่า ไหวเปล่า โอ้โห ปรบมือให้ค่ะ Thank you so much for your effort. พร้อม สองห่วงโชว์ สุดๆไปเลย มาเลยครับ สองห่วงสบายๆ กระโดด 3 2 1 เอา เฮ้ย จุบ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  โอ้โห 2 บวก 2 เป็น 4มาเลยครับ สี่ห่วงโชว์ สุดๆไปเลย พร้ ม กระโดด เฮ้ยยุบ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 อ๋อ โอ้ เรียบร้อยครับไปเซิร์งกันครับเอาครีบขยับตามจังหวะไป ลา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  จ้าเฮ ดาดาดีดาวดาดีดา ดีดาวดาดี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 ดาว ให้ไว น้องเอก น้องฟุตซอลให้ไว ลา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 ไหน น้องอุ่นจันทร์อยู่ไหน น้องนกอยู่ไหน อันนั้นแน่ ชี้หมด ดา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 ดีดาดีแล้วหน้าน้ำอยู่ไหน อันนี้นี่ค่ะเด็กคนน้อยน้อยตัวเล็กๆฮะ ไม่ใช่แล้วเราก็จะไปเซิงอุ้มลูกกันเอาครีบแทนมือลูกบอลแทนลูกโลมาเราไปเซิงอุ้มลูกกันละขอรับเชิญจ้า ลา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  น้อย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  ลาลา ลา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 โอ้ย โอ้ย ขอบคุณค่ะช่วยรับหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะแล้วเราก็จะไปเดินโชว์กัน Dolphin Stand Up Stand Up and Walking Show ลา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  ลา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  ผ่านค่ะ เดี๋ยวเราไปนอนกันการนอนคือการพักผ่อนที่ดีเข่งเข่ง Everyone the dolphin sleeping show โยกเยกเอ้ยโยกเยกเอ้ยนอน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 เข่ง อย่าเอ็ดไปค่ะเดี๋ยวโลมาจะตื่นซะก่อน เดี๋ยวตื่นซะก่อนนอนนอนเข่ง เอ คนที่หนึ่ง ไหนเอกคะคนไหนเอก คนไหนคุณซ้อน คนไหนอุ่น คนไหนน้องนก คนไหนน้องหน้าน้ำเน่ มากันครบเลยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ และพอตื่นขึ้นมาเราจะไป เล่นอะไรคะ อ้าว เล่นบอลกันเลยครับ Dolphin playing the ball show ดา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 ชมโลมาโชว์เสร็จ เด็กๆ เดี๋ยวไปทานไอศครีม soft serve กันนะลูก ตาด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 า ที่ Mister Dolphin ข้างในนะคะเขามีไอศครีมนะคะ ให้เด็กๆได้อร่อยกันด้วย คุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรีแวะไปชิมกันได้นะคะ อร่อยมาก ลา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 เฮ้ยโอ้ยเช็คอ่ะ เชเชเชอ่ะ โตน่ะโตน่ะอ้าวหนึ่งสองสาม มันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยเอ้าสามสองอ่ะส่งก่อนส่งก่อนเฮ้ย เอ้ยเอ้าอุ้ยอุ้ยเอกเอกนายส่งท่านี้ได้ด้วยเหรอโอ้ นายทำสูงมากกว่านี้อีกหน่อยดิลูก ไปเราไปเล่น weight กันกติกาง่ายๆ แล้วก็ห้ามใช้ครีบแต่ก็ต้องมี weight เย่เย่เย่ ขอผู้ซ้อนด้วยค่ะ เย่เย่เย่ ดูท่าส่งแต่ละคนนะคะ เต้าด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 า อัพเอ้าคุณซ้อนค่ะคุณซ้อนค่ะหนึ่งสองสามคุณซ้อนโอ้ แล้วก็ไปนะคะ check ball show dolphin dolphin check the ball first ก่อนจะเตะบอลก็ต้องเช็คก็ต้องดูก็ต้องตรวจตรา ขี่มอเตอร์ไซค์ยางแบนหรือเปล่าอ่ะ เตะบอลบอลรั่วเปล่า แข็งไปไหมอ่ะไม่แข็งนะเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลย สวยสวยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ลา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 เธอคือนางสาวพุทธซ้อน ชีจะเป็นคนที่เก๊กเก่งมาก ผ่านค่ะ ถึงเวลาเราเตะบอลแล้วนะครับ Kick the ball show Dolphin Dolphin kick the ball show with their tail.
เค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  หางเฮ้ย โอ้ ว้าพี่โอ้ยอ้าพี่โอ้ยพี่โอ้ยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะเอ้าท่านผู้ชมคะช่วยทีช่วยที Help me please Give the ball back to the dolphin please ช่วยโยนบอลให้โลมาหน่อยครับ ขอบคุณครับพี่ชายคนที่หนึ่ง Thank you ครับพี่ชายคนที่สอง ไอ้ยา ขอให้พี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคนละใบนะครับ ไอ้ที่อีกหลายๆใบเหลือไว้ให้ผู้ภาคบ้างครับโอ้ย ให้พี่คนละใบพอครับเอาหนึ่งสองสามชุดยิง โอ้ย เอาชุดแรงๆลูกยิง โอ้ยแหมเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วใช่หัวนะเดี๋ยวเราไปที่บอลจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วเล็กกว่าเดิมแล้วก็ยากสกเก่าไปดูกันเลยค่ะ ต้องมีสมาธิครับสีเหลืองกับสีแดงครับขณะนี้สีเหลืองยิง โอ้โหสวยสีแดงยิงยิงยิงอัพโอ้โหสวยเลิศปรบมือให้ค่ะ แม่นมากๆเลย โชว์ body โชว์หล่อ และโชว์ตัวหิวหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้ทานอาหารมาอย่าปล่อยให้ท้องร้องนะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันข้างในมีร้านอาหารมีก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเล้งแซ่บด้วยค่ะ Dolphin Jumping Show เอา ขอบคุณกำลังใจค่ะ ความสูงความเสียว มีความสุข <laughs> สั่นหน่อยๆอันนั้นคือฐานผจญภัยแต่สำหรับตรงนี้ความเร็วมาแล้วค่ะ ผู้เข้าแข่งขันในการวิ่งครั้งแรกคนแรกเขาคือผู้ซ้อนค่ะหมายเลขหนึ่ง มาดูหมายเลขสองครับหมายเลขหนึ่งผู้ซ้อน หมายเลขสองเขาก็คือ ใครคะ น้องเอกเอกอีเอกน้องอุ่นจันทร์หมายเลขสามครับน้องนกหมายเลขสี่ไล่มาเรื่อยๆครับผู้ซ้อนเอกนกอุ่นจันทร์มาแล้วครับเข้าที่ระวังไป มาเป็นแก๊งครับมาเป็นแก๊งครับ บอกเลยว่ามาเป็นแก๊งค่ะ โอ้ เดี๋ยวดูครับผู้ชนะหน้าตาคนชนะโอ้ยชนะพร้อมกันโอ้ กรรมการปรับฟาวหมดครับจะมาชนะพร้อมกันอย่างนี้ไม่ได้ครับ มันผิดกติกาครับผม ไม่ผิดเหรอคะ งั้นกรรมการโกงอะดิอ่ะป่ะเราไปล่องเรือกันดีกว่า มันน้ำมันน้ำมาหน่อยไปแล้วค่ะไปล่องเรือกันผู้โดยสารของเราหนึ่งคนไม่มีหางเสือไม่มีไม้พายไม่มีเครื่องยนต์ เขาจะล่องเรือไปอ่ะไปดูกันเลยครับให้โลมาสุยเรือเพราะว่าโลมา ต้องช่วยแล้วค่ะ ในเมื่อพี่เทรนเนอร์ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมมีเหรอมีโลมาโอเคเอามีปลาโอเคให้รางวัลโลมา ปลาหัวขาดอีกต่างหาก ปีปีไปแล้วครับแอนโลมาจะกินปลาสดวันหนึ่ง10 กิโลต่อตัวท่านที่ถ่ายรูปกับโลมาก็เปรียบเสมือนได้ช่วยป้อนน้อง ไปแล้วแน่ เอาสวยหน่อยขอท่าสวยหน่อย นานานา ปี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  อ๋อดัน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 เลยดันเลย ไปอีก <laughs> ฮะจะไปไหนกันเนี่ยฮะ อ๋อ เบรกขอเสียงปรบมือให้ค่ะ ตีดตีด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 ีไปต่อที่น้ำนำโชค ท่านใดได้รับน้ำนี้จะเป็นผู้โชคดี Dolphin เมลอนเมลอนเลย โอ้ย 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 Lucky water Dolphin spray water to everyone. Oh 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 โอ้ย1 2 3 4 5พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้ว เรามาพ่นน้ำกันเลย พูดอะไรก็ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
อยากแม่มาจากไหน
เอา โอ้ Lucky water ไอ โอ้ ขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาร่ว สนุกกัน Dolphin come up. นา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  Put the hat on the dolphin head. ชาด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 า ใส่หมวกแล้วหล่อ ผมชื่อเอกสุดเท่และตัวใหญ่ พี่ครับขออภัยที่หล่อกว่า หยิบหมวกใส่ให้แล้วหรือพ่อขวัญตา ถ้าเห็นว่าเอกหล่อและน้องก็น่ารักขึ้นขึ้นลงลงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปจูบกันต่อ on your left. Dolphin Dolphin kiss trainer. Kissing between dolphin and his trainer. La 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 la. เอาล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 า เอาหายหมดแล้วบ่มีไผมาซ้อยกันจูบเด้อค่ะ <laughs> อยู่ไหมคะ อยู่อยู่ก็หายไป อ้าวจำไม่ได้หรอกเธอทำไมคะจำไม่ได้ ไม่รู้จะต้องมาจูบ อ้าว งั้นเราไปต่อกันดีกว่าครับ มีคนรอคอย เขาคนนี้ก็คือคุณสอน สาวสวยอารมณ์ดี เธอบอกว่าเธอจำได้เสมอ สอนสมองใหญ่รอยหยักของสมองเยอะ สอนจะขึ้นมา sing a song อ่ะ sing a song ใส่แว่นตาแล้วร้องเพลง Listen, listen to the music from the dolphin. Sing, sing a song. มองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆลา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 ดาดีดาดีโดดับดับลาดาดีดาลาลาดีดาดีโดดับมองให้อังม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 องคนสวย คนสวยตกบ่อไปแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะ ง่วงนอนจังเลยค่ะ คนสวยไม่ไหวเมื่อคืนนอนก็เกือบตีหนึ่งแล้วค่ะ กว่าจะได้หลับก็ตีหนึ่งพอดีเลยใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ฮะเข่งเข่ง เฮ้ย โอ้ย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 อย่าจักกะจี้หนูเดียพุงใหญ่ขนาดนี้อันแน่ คนนี้ก็หล่อนะเราเนี่ย แล้วพอตื่นขึ้นมาไปเต้นออกกำลังกาย
โอฮะโอฮะโอ
Do exercise.
ฮะโอฮะโอฮะ โอฮะโอฮะโอฮะ
โอ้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 
โอฮะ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 
ไปเราไปเต้นกันค่ะ
โอฮะโอ โอ โอเจ้าดอกสะแบกพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็ร้อยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่พี่จากไปโดนโอฮะโอละนอ
ที่อยู่แดนไกล
โอ ละนอ
ปิงติโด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 
พิงโตติโตยังโตติโตยังโต
After dance I will try. Don't worry, we will massage you. นวดนวดให้นวดให้พี่นอนเลยครับ โอ้ยปรบมือให้หมอค่ะ หมอคะหนูกับน้องอยากจะไปสไลเดอร์ ไอ้น้องนี่ก็ตัวสั้นไอ้หนูก็ตัวยาว เรามาคนละขนาด มาแบบคนละเวอร์ชันนะพี่ งั้นเดี๋ยวให้น้องโชว์ตัวหน่อย น้องคะ อยากไปสไลเดอร์กับพี่ไหมเอาขึ้นมาสิลองขึ้นไป เออติดพุงค่ะ อ้าวพุทธซ้อน เฮ้ยโอ้โห ซ้อนเอ้ยมาตรงนี้ลูก Dolphin come up and slider show. Go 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 straight on ตรงไปข้างหน้า 3 2 ไป ออกเดินทางได้ อุ้ยเป็นลม <laughs> แล้วเราก็ไป อ้าว ตัดสินใจใส่ชูชีพ แล้วก็ลงไปในน้ำ น้ำลึก 4 เมตรครับ เอาละครับ งานนี้พี่เทรนเนอร์ต้องลงแล้วนะครับ เขาบอกว่า ขืนไม่ใส่ชูชีพไม่ได้นะครับ ว่ายน้ำเป็นนะคะ เทรนเนอร์ทุกคนว่ายน้ำเป็น เทรนเนอร์ทุกท่านสามารถที่จะใช้ เครื่องดำน้ำได้ ถังแท้งได้ แต่ก็ไม่ประมาทนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังทุกท่านที่มาวันนี้หลายคนบอกว่าอ้าวทำไมต้องใส่ในเมื่อว่ายน้ำเป็นโอ้ safety first ระมัดระวังเอาไว้ค่ะดีที่สุดเลย พร้อมเร็ว โชว์ body โชว์หล่อและโชว์ตัวเอาลงไปในน้ำบางทีเราว่ายน้ำเป็นแต่เป็นตะคริวก็แย่เลยอะโดด three two one เฮ้ย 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 one more เอาอีก เชิญค่ะ เราไปรำวงกันค่ะ ไปลีลาดกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะโลมาเขาจะชวนกันไปลีลาดค่ะ พี่เทรนเนอร์ก็ไป dolphin ก็ไป
ครันครืนดัง
Touch my hand
เพลงสวรรค์ วิมานคนทำละ
Hand to fins eye to eye
มาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันปลิวไปปลิวไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟอเฟื่องฟ้า ทั้งแรงลีลากีฬาและเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถประเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงหมุนไปวิมานบันเทิงสำราญผ่านอโศกสถานไกล
ส่งกลับบ้านอะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ เขาบอกว่าบ้านอยู่ไกลซะด้วย อันนี้ต้องหาวิธีละถ้าจะกลับแบบให้ว่ายน้ำเอง โอ้โห ไม่ได้เลย มีฉะฉี เขาก็เลยจะให้โลมาไปส่งกลับบ้าน อุ้ยจะวานคนไหนล่ะคะเนี่ย วานเจ้าน่านน้ำไหม เฮ้ย ถ้าจะไม่เข้าท่า งั้นพี่พุทธซ้อนจ๋าช่วยพาพี่ปุ้ยกลับบ้านหน่อยเด้วเอกดิว Let's go เอกเอกอ้า โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยขอบคุ คุณกำลังใจ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ และบอกว่า ถึงที่กันแล้ว เขาจะขึ้นบ้านได้อย่างไร ไปดูวิธีการขึ้นบ้านกันเลยค่ะ ขอท่าสวยหน่อยนะ ขอท่าสวยหน่อย เฮ้ย โอ้โห ปรบมือให้ค่ะ โลมาเขารักเทรนเนอร์ เทรนเนอร์ก็รักโลมา ถ้ารักกันหอมแก้มกันจ้า I love you I love you I love you เฮ้ย no no มัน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 จูบจูบฮะ โอ้ยหน้าน้ำแหมต้องมีจิ๊บก่อนเหรอคะ จึงจะทำหน้าที่ได้ไม่ได้นะ โอ้ยไม่ใช่นะจ๊ะหน้าน้ำหน้าน้ำขอตัวหนึ่งอะดิอ่ะ เออ เอกหอมหน่อย I love you I love โอ้ I love you I โอ้โหโจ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 อีกทีอีกทีเอออ่ะหน้าผากหน้าผากฮะเออพุทซ้อนนะคะพุทซ้อนหอมเป็นไหมคะลูก ไหนหอมสิคะหอมสิมาเร็วมาเร็วมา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 เลยมาเลยหอมโอ้กอดเป็นไหมคะคนเก่ง กอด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 เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย โลมาเป็นสัตว์พิเศษมีความมหัศจรรย์ทางด้านเสียง เสียงมหัศจรรย์จากโลมาจะเป็นคลื่นความถี่ที่ทำให้ผู้ฟังเกิดสุขกระปรี้กระเปร่าและ active ได้เรามาฟังเสียงนี้ค่ะ